How are you? Let's go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะครูดาด้ามีคุณครูนะคะมาหนึ่งท่านอยากให้เด็กทำความรู้จักคุณครูหนึ่งท่านที่นั่งข้างๆครูดาด้านะคะ เดี๋ยวให้คุณครูแนะนำตนเองดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ครูทิพวรรณสืบมากหรือครูแอนนะคะ วันนี้นะคะครูแอนจะมาช่วยครูดาด้านะคะ แนะนำสัญลักษณ์ให้กับเด็กๆค่ะ ก่อนจะ มาแนะนำสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใส่แมสให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราพบกันนะคะครูแอน เวลาเราพบกันเนี่ย เราควรทำยังไงดีคะ
เราต้องทักทายกันค่ะ
โอเค งั้นเรามาร้องเพลงทักทายกันดีกว่าค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี จบไปแล้วค่ะเด็กๆนะคะกับเพลงสวัสดีทักทายกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดาด้าร้องเพลงสวัสดีทักทายกับเด็กๆแล้ว เราก็จะมีหนึ่งเรื่องมาแนะนำให้เด็กรู้จักด้วย ก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ น้องเอเทน สัญลักษณ์ของเอเทนคือ กวางค่ะ
คนต่อไปค่ะ น้องนิชา สัญลักษณ์ปลาค่ะ
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ น้องน้ำอุ่นนะคะ สัญลักษณ์ของน้ำอุ่นคือ ลูกบาสเกตบอลค่ะ
ค่ะ คนต่อไปนะคะ น้องแทนไทยสัญลักษณ์เงาะค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ โอ้น่าทานมากๆเลย น้องอันดานะคะ สัญลักษณ์ของอันดาคือ ส้มโอค่ะ
คนต่อไปนะคะ น้องปิงปิงค่ะ สัญลักษณ์ม้าลายค่ะ
คนต่อไปค่ะ น้องทับทิม สัญลักษณ์ แมวเหมียวค่ะ
คนต่อไปค่ะ น้องแทนคุณ สัญลักษณ์ ไก่ค่ะ
ต่อไปนะคะ น้องพอสค่ะ สัญลักษณ์ของพอสคือ รถบัสค่ะ
คนสุดท้ายนะคะ น้องไอติมค่ะ สัญลักษณ์มะม่วงค่ะ
จำกันได้หรือเปล่าคะเด็กๆ และนี่นะคะคือสัญลักษณ์ของเด็กๆ ของห้องอนุบาล 1/3 ของเราค่ะ ฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยแนะนำสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆรู้จักนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองให้เด็กทุกคนนะคะหมั่นรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองค่ะ แล้วข้อสำคัญเลยนะคะ สุดท้ายที่วิดาจะบอกกับเด็กๆก็คือ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่จบนะคะเด็กๆ คุณดามีการบ้านค่ะ ฝากผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ ช่วยอัดคลิปวิดีโอนะคะ หรือจะเป็นภาพถ่ายนะคะ แนะนำสัญลักษณ์ของตนเอง คุณดาจะให้ครูแอนแนะนำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ครูแอนค่ะ สัญลักษณ์ต้นหอมค่ะ
หรือว่าจะเป็นของจริงก็ได้นะคะ คุณดาจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่น น้องไอติมค่ะ สัญลักษณ์มะม่วง ไอติมอาจจะถือมะม่วงของจริงอยู่ในมือของตัวเอง แล้วส่งคลิปมาให้คุณดาดูหรือเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะ แล้วนะคะอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มในห้อง Sandwich ของเรานะคะ แล้วก็ไว้พบกันในคลิปใหม่กับการแนะนำห้องเรียนของเราค่ะ บ๊ายบาย